สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ก็คือเป็นดวงความรักนะของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ให้ผลในช่วงของเดือนมีนานะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ก็ไม่ต้องรับไปนะครับ ถ้าอันไหนมีความรู้สึกว่าโอเค ตรงใช่ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันนิดนึงนะนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีทั้งดวงรายเดือนนะครับ ดวงรายสัปดาห์นะครับ โดก็ทำให้หมดแล้วเนาะ แล้วก็ ส่วนคลิปตัวอื่นยังไม่ยังไม่นี่นะ ยังไม่ว่างทำเลย <laughs> นะครับ เพิ่งจะมีเวลาได้พักบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวก็กลับไปบู๊งานอีกแล้ว <laughs> นะครับ ก็แต่ว่าจะพยายามไม่ทิ้งช่องไปไหนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะหลักๆก็จะเป็นดูดวงนี่แหละครับ ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะพยายามหา vlog มาลงให้ได้นะครับ ยังไงก็ฝาก เอ่อ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ เอ่อ Facebook ก็ D.O.Activity นะครับ สามารถกดไลค์นะครับ แล้วก็โดจะแชร์ตัวที่อาจจะมีการไลฟ์สดดูดวงนะครับ ผ่าน Facebook นะครับ โดยขอให้เข้าไปดูผ่านหน้า Facebook Live โดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเนาะ นะครับ วันนี้นะครับก็เพิ่งไปทำบุญให้ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วครับ ส่วนหนึ่ง แล้วก็ตั้งใจว่าจะทำบุญให้กับลูกดวงทุกเดือนนะครับ ก็ได้ทำแล้วนะครับ ไม่อยากค้างไว้นานนะครับ บางที เราเรารับปากอะไร เราสัญญา มันเหมือนกับเราสัญญากับตัวเองด้วยล่ะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ <coughs> ในเรื่องของความรักนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเนาะ เปิดไพ่นานนิดนึงนะ เพราะว่าโดอยากจะให้ดู energy ของทั้ง ฝั่ง ฝั่งของ เอ่อ ฝั่งทั้งคนวันอังคารและแฟนของคนวันอังคารไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้นะครับ ขออนุญาตว่าไม่ไม่ไม่เอ่อโชว์หน้าไพ่นะครับ เพราะเนื่องจากว่าไพ่มีจำนวนเยอะนะครับ เพราะว่าดูทั้งสองฝั่งเนาะ เราก็พยายามดูให้เข้าถึงจำนวนมากที่สุดนะครับ โอเค แต่ว่าไพ่สรุป ของเดือนนี้โดยรวมคือ อันนี้อาจจะเปิดให้ดู Justice ขึ้นมา อืม เดี๋ยวจะมีในส่วนของ Oracle Oracle ดูอยู่ไหนล่ะ อ๋อ อยู่นู่น นะครับ ขออนุญาตใช้ตัวนี้ประกอบด้วยนะครับ ในการหาปัญหาและแนวทางแก้ไขนะครับ ว่าเป็นยังไง อ่ะ เรามาดูกันก่อน สิ่งที่โดเห็นในเดือนนี้นะครับ สำหรับคนเกิดวันอังคารนะ เอาคนมีคู่ก่อนนะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนไม่ชัดเจน แล้วคบกันมาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สาม เดือนถึงหกเดือนนะครับ มาดูตรงเฟสนี้ก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง เอ่อ จริงๆอ่ะ ช่วงต้นเดือนอ่ะ มันเหมือนกับว่า คุณค่อนข้างเก็บทรงเนาะ อืม จริงๆอ่ะ คุณเต็มที่มากเลยกับในเรื่องของความรักนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้เนาะ แต่มันเหมือนมันมีความรู้สึกว่า มันมีเรื่องของเรื่องเก่าๆ ของอาจจะฝั่งใดฝั่งหนึ่ง อาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้นะครับ แต่หลักๆคิดว่าน่าจะเป็นฝั่ง น่าจะเป็นฝั่งคุณที่บางทีมันมีในเรื่องของความ ความกังวลในความสัมพันธ์ คืออันอาจจะมีตัวตัวเลือกเข้ามาเนาะ อืม ช่วงนี้คุณก็อาจจะมีเสน่ห์นะครับ แต่ถามว่าคุณค่อนข้างมั่นคงกับความรักของคุณที่คุณมีนะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่ ไม่อันนี้นะครับ แต่มันเหมือนกับว่าด้วยภาระ พอช่วงปลายเดือนอะ โดเห็นอย่างหนึ่งว่ามันมีภาระที่มันจะเข้ามา ค่อนข้างหนัก ค่อนข้างเยอะ ซึ่งลึกๆคุณค่อนข้างกังวล แล้วมันมีในเรื่องของปัญหาเก่าๆ ปัญหาเก่าๆอาจจะไม่ใช่เรื่องของมือที่สามหรืออะไรนะครับ อืม มันเหมือนกับว่า ช่วงต้นเดือนเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันคุณค่อนข้างประคับประคองในความสัมพันธ์แหละ แต่ถามว่าก็ยังมั่นคงนะ หนักแน่นนะ มันเหมือนแต่ในทางฝั่งเขาเนี่ย อันนี้น่ากลัวนิดนึง เหมือนพูดกันไม่ค่อยลงตัว เหมือนเขาค่อนข้างบล็อกคุณไปสักนิดนึง อืม แต่ฝั่ง ฝั่งคุณอะ ตื้อ ตื้อครองโลกเลยนะ เอาจริงๆ ตื้อครองโลกเลยครับ แล้วมันเหมือนกับว่าลึกๆอ่ะ เขาอะอยากเป็นอิสระมากกว่าที่จะอยู่กับคุณ คือมันอาจจะด้วยปัญหามาก่อนหน้านี้ อืม มันก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันมีอะไรในใจ แต่ฝั่งคุณก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นครับ พอมันเกิดเปิดมาแบบนี้ มันเหมือนกับว่า เฮ้ย ถ้ายูไม่คุยอ่ะ เราก็อาจจะเจ้าชู้ได้ อันนี้ต้องพูดตรงๆเลยนะ สำหรับคนเกิดวันอังคารนะ อืม ช่วงต้นเดือน พอมากลางเดือนครับ กลางเดือนเนี่ยหนักเลยครับ มันหนักยังไงรู้ไหม มันหนักตรงที่คุณอาจจะใช้คำพูดอะไรบางอย่างกับแฟนนะครับ อืม คุณอาจจะใช้คำพูดอะไรบางอย่างกับแฟน ซึ่งบางทีหรือคนที่คุณดิวอยู่นะ มันก็เลยเหมือนกับว่าต่างคนต่างอยู่ หรือในอีกกรณีหนึ่งโดมีความรู้สึกว่าจะมีคนเก่าๆอะไรกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยเหมือนกัน แต่ถามว่าคุณน่ะคุณก็เลือกของคุณแล้วล่ะคุณก็เลือกที่จะโฟกัสกับตัวเองเพราะมันมีงานหรือมันมีอะไรบางอย่างที่คุณต้องสะสางในช่วงปลายเดือน ซึ่งถามว่าคุณน่ะก็ไม่ได้ขาดการติดต่อกับแฟนหรอกอาจจะมีช่วงระหองระแหงกันบ้างในช่วงเอ่อ กลางเดือนเนาะแต่พอเข้าปลายเดือนน่ะคุณก็ถามว่าคุณจะ take action มากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันน่ะเหมือนกับว่า เอิ่ม คุณก็มี บางอย่าง ที่คุณก็ไม่ได้บอกแฟนเช่นบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าการคุยบางอย่างมันมันทำไมมันเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยในช่วงปลายเดือนแต่ถามว่าจริงๆอ่ะคุณรักกันไหมคุณรักกันนะครับ คุณก็ยังคุณก็ยังเลือกเลือกตัวจริงของคุณอ่ะอืม แม้ว่าจะมีคนเข้ามาก็คือจะ ในความที่ ในความในความหวั่นไหวอ่ะในความหวั่นไหวว่า เห็นยิ่งเห็นยิ่งเห็นแฟนเราเป็นแบบเนี้ย มันก็แอบไหวเหมือนกัน แม้แม้แม้ว่าคุณจะหนักแน่นแค่ไหนเออ ทีนี้มาทางฝั่งเขาบ้างเป็นยังไงอย่างที่โดบอกเนาะมันบล็อกกันตั้งแต่ต้นต้นเดือนเลย อืม มันบล็อกกันมาตั้งแต่ต้นเดือนอะแล้วมันเหมือนกับว่าเขาอะค่อนข้างอยากจะ take take action แล้วก็เหมือนกับว่าอยากจะเป็นอิสระสักระยะหนึ่ง ในขณะเดียวกันน่ะมันเหมือนกับว่า ลึกๆเขาก็ไม่ได้อยากเลิกคุณแล้วอะ เพราะด้วยความที่ว่าคุณอาจจะไปพูดอะไรในช่วงกลางเดือนพอก็ต่อเข้ากลางเดือนเท่านั้นแหละครับมันเหมือนมีการตัดสินใจเกิดขึ้น มันค่อนข้างเจ็บปวด มีอีกคนนึงแทรกเข้ามาทางเขาหรือเขาอาจจะ ผลผลลัพธ์จากต้นเดือนเนาะต้นเดือนอ่ะมันหนักมาทางคุณแต่ทีเนี้ยพอฝั่งเขามาปั๊บ มันน่าจะมีความการเข้าใจผิดหรือการพูดอะไรบางอย่างที่บางทีมันอาจจะ ไม่ได้ ถูกใจคุณทั้งหมด มันก็เลยเป็นลักษณะที่ว่า ถ้าถ้าเป็นแบบนี้เออก็ต่างคนต่างต่างอยู่ดีไหม อืม โดแก้ด้วยวิธีการยังไงรู้ป่ะครับแยกขอแนะนำว่าให้แยกเตียง แยกเตียงคืออยู่ห้องเดียวกันนะแต่แยกเตียง แยกที่นอนกันสักระยะหนึ่ง หรือในกรณีว่าถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันอะไรเงี้ยก็ห่างตัวได้แต่อย่าห่างใจเข้าใจใช่ไหมครับมันอาจจะมีการพูดกันบ้างคืออาจจะไม่ได้ทำเป็นกิจวัตรเหมือนเสมอต้นเสมอปลายอะไรแต่มันอยากให้เหมือนกับว่าไม่ขาดการติดต่อไปเลย แล้วมันเหมือนกับว่าฝั่งแฟนคุณอะ อารมณ์เขาค่อนข้างไหวเหมือนกันพอรู้ว่าคุณมีตัวเลือกนะเขาจะเริ่มไหวเหมือนกันละแต่ เขาจะไม่แสดงออกตรงๆอาจจะเป็นการพูดแขวะพูดเหน็บแนมด้วยซ้ำอืม จะเป็นทรงนี้เลยครับ มีหนึ่งดาบขึ้นมาโดก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะดุดุเหมือนกันนะลึกๆ แต่ถ้าเหมือนกับว่ามันเคลียร์กันไม่ลงตัวตอนปลายเดือนเปราะบางนะครับ ต้องบอกแบบนี้เลย เพราะมันเหมือนกับว่า เริ่มมีคนเข้ามา take action ฝั่งเขาละ อืม ในขณะที่ปลายเดือนของคุณอะงานคุณเยอะ จนไม่มีเวลาให้เขาเลยก็ด้วยซ้ำ แล้วมันเหมือนกับว่าการเข้าใจผิดอะไรบางอย่างมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ ทีนี้มาดูฝั่งเขาโดยรวมนะครับ ว่าทั้งเดือนเขาเป็นยังไง โดยรวมของเขาทั้งเดือนนะครับ สถานะเขาเนี่ยค่อนข้างอย่างที่โดบอกเนาะ มันมีในเรื่องของหน้าไพ่รวมๆขึ้นมา มันเหมือนกับว่า ด้วยความที่ว่าเขาอาจจะ พอเห็นคุณมีตัวเลือกเขาก็จะเริ่มจะบล็อก ในในความที่บล็อกบล็อกในที่นี้คือไม่พูดคุย แต่ขอจับสังเกตดีๆก่อน แต่พอเหมือนเขา เขาอาจจะรู้เห็นหรือบางทีเขาอาจจะแอบส่องอะไรคุณอย่างเงี้ย อืม หรือคุณหรือคุณส่องเขาด้วยก็ได้นะ ในช่วงกลางเดือน มันเหมือนสลับกันไปสลับกันมา ขิงก็ราข่าก็แรงอ่ะ อืม คู่นี้บอกเลยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ้า จริงๆต่อให้มีตัวเลือกอ่ะ คุณวันอังคารอ่ะ ก็เลือกแฟนของคุณ แต่กลายเป็นว่าพอเขามีเข้ามาบ้างอ่ะ มันกลายเป็น เขาเคลียร์น่าจะเคลียร์ไม่ลงด้วยนะ เออ ในบางคู่นะ ในบางคู่โดก็มีความรู้สึกว่า เอ่อ ถ้าจับได้ตั้งแต่ต้นเดือนก็คือไม่อยากไปต่อแล้ว ประมาณนั้นเลยครับ แล้วเหมือนการปรับตัวอะไรก็ ก็ไม่มีแล้วนะ เออ มันเหมือนกับว่ามันอาจจะมีปัญหาเก่าๆ ความ ความคิดเก่าๆ หรือความอึดอัดในบางคู่ มันมีในเรื่องของความเปราะบาง ความอึดอัดที่มันสะสมมานาน มันก็ถึงจุดสิ้นสุดของกันและกัน อืม ก็ไม่อยากเห็นคู่ไหนเลิกกันเนาะ อืม ทีนี้คนโสด คนโสดเป็นยังไงบ้าง แต่ไพ่สรุปขึ้น justice อืม โดก็เลย โดเลยมีความ โดเลยให้น้ำหนักว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือส่วนใหญ่นะ ประมาณ หกสิบ เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าอาจจะไม่มีการไปต่อในความสัมพันธ์ ซึ่งไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ามัน มันมีฝั่ง ฝั่งคุณที่บางทีอาจจะมีคนเก่าๆ หรือแม้กระทั่งการขุดเก่าๆ ขุดเรื่องเก่าๆ ความคิดเก่าๆ หรืออะไรเดิมๆ หรือบางทีอาจจะแบบ แรงหึงหวง หรือบางทีมันมีในเรื่องของ การที่ เข้าใจอะไรบางอย่างผิด อืม ซึ่ง ในขณะที่แฟนคุณอะพูดปกติก็ไม่รู้เรื่องแล้ว มันไม่มา มัน มันเห็นแล้วล่ะตั้งแต่ต้นเดือนอะไรเงี้ย เหมือนอีกฝั่งนึงทำได้แต่อีกฝั่งนึงทำไม่ได้ มันจะเป็นทรงเนี้ย อืม มันก็เลยแบบ แล้วการปรับตัวมันยากอะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ งั้น งั้นเรา งั้นเรามาจับเข่าคุยกันดีกว่าไหม อืม อีกฝั่ง อีกฝั่งนึงอยากอยู่ แต่อีกฝั่งนึงอะไม่ ไม่ ไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย อืม มันก็เลยมีแนวโน้มว่าจะไปต่อยากเหมือนกันนะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยก็อยากให้อยากให้ใช้สติในการพูดคุยกันนิดนึงเนาะ อืม สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร คนโสดโดบอกเลยว่า เอ่อ ช่วงต้นเดือนนะครับ เหมือนกับว่า ในความที่คุณไม่พร้อมเท่าไหร่เนาะ มีคนเข้ามาหาคุณเยอะนะ แต่ว่า มันก็กลายเป็นว่า คุณก็เลือกไป เลือกคุยไปก่อน ทั้งโสดสนิทและโสดมีคนคุยเลยนะครับ หรืออันเนี้ยมันเหมือนกับว่าคุณก็อาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนแหละ แต่ว่าเหมือนคุณก็เลือกอยู่ แต่พอเข้ากลางเดือนเท่านั้นแหละครับ คุณมีความรู้สึกว่า ถ้าไม่ปรับตัวเข้าหากัน หรือฉันปรับได้เท่านี้ คุณรับได้ไหม รับไม่ได้ก็บายบาย ประมาณนั้นเลยครับ แล้วอย่างที่บอกว่าปลายเดือนน่ะ คุณคนโสดเนาะ งาน งานเยอะนะครับ คนที่เกิดวันอังคารทั้งหมดนะครับ ภาพรวมเนี่ย ยังไงก็คืองานเยอะแหละ แล้วมันเหมือนกับว่า อืม บางคู่มันมีการ ความเปราะบางเนาะ บางคนที่แบบเพิ่งมีคนคุยหรือเพิ่งมีอะไรเงี้ย มันมีเรื่องของความเปราะบาง แบบว่า ไม่อยากไปต่อ ไม่อยากปรับตัว ไม่อยากเข้าหา ไม่อยาก ไม่อยากสานต่ออะไรเงี้ย อืม ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้ เอ่อ ใจเย็นๆเนาะ ไม่ว่าจะคุยกับใคร แล้วมันมีในเรื่องของ ลงไม้ลงมือมีไหม ไม่มี โชคดีว่าไม่มี อาจจะใช้การคำพูดหรือคำเหน็บแนมอะไรบางอย่าง ซึ่งบางทีมันทำให้ฝั่งคนวันอังคารนี่แหละไหวเองนะครับ ไพ่แนะนำเลยขึ้นว่า Two of Swords ปิดตาข้างหนึ่งบ้างก็ได้เนาะ อืม หรือ ถ้าไม่ปิดตาข้างหนึ่งมันเหมือนกับว่า อย่าปิดเซนส์ตัวเองนะ ในบางเรื่อง เราปิดตาข้างหนึ่งแต่ไม่ได้ความว่าเราปิดเซนส์ตัวเองทั้งหมดไม่ใช่ อันไหนที่มีความรู้สึกว่า มันน่าจะมีอะไรแปลกๆแล้วล่ะในความสัมพันธ์ ถ้ามันมีความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามา แล้วมันมีในเรื่องของการไม่ยอม ไม่ยอมพูดไม่ยอมคุยกันด้วยนะ คือจังหวะ ช่วงจังหวะและเวลาของการพูดคุยกันอะมันไม่ตรงกัน อืม มันก็เลย มันก็เลยเป็นปัญหาที่อาจจะ รุง รึงรังมาจนถึง ทั้งเดือนอะเอาง่ายๆ อืม นะครับ ทีนี้ไพ่ออราเคิลอยากบอกอะไรสำหรับคนที่โสดแล้วก็มีคู่เนาะ อืม เป็นการอ่านไพ่ที่ไม่ค่อยอันนี้เยอะเท่าไหร่เลยครับ เพราะมันเหมือนกับว่า คืออีกฝั่งหนึ่ง take action แต่อีกฝั่งหนึ่งไม่พยายามหรอก การพยายามที่น้อยลง อืม โดยใช้คำนี้แล้วกัน การพยายามที่น้อยลง แล้วเหมือนจังหวะเวลาก็ไม่ใช่ แล้วการพยายามที่น้อยลง ประมาณนี้เลยครับ จังหวะเวลาในการคุยกันมันก็ไม่ใช่ แล้วจะ เอ่อ การปรับตัวที่มันน้อยลงนะครับ โอเค ขึ้นมาสองใบ Intuition กับ Catch Your Breath นะครับ ขออีกใบหนึ่งนะ Vulnerability อ่า อย่างแรกก่อน ใบแรกก่อนเลยเนาะ Intuition อย่างแรกเนาะ อยากให้คุณ สิ่งที่คุณคิดกับสิ่งที่คุณปฏิบัติออกมา บางครั้งมันสวนทางกันเนาะ สำหรับคน คนมีคู่เนาะ เอ่อ ปรับให้มันเหมือนกัน ปรับให้มันเป็นวิชั่นเดียวกัน วิสัยทัศน์เดียวกัน เช่น คุณคิดยังไง คุณขอแค่ทำอย่างนั้น แต่ถ้ามีความรู้สึกว่าแฟนน่าจะมีคนไหนเข้ามา หรือบางทีเขาอาจจะมีอะไรที่อยู่ในใจแล้วแบบเนี่ย อย่างแรกคือให้สังเกตพฤติกรรมกันดีๆก่อน แล้วเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆครับ อืม โอกาสที่คุณจะได้พูดคุยกันจริงๆอ่ะ โดยมีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนไปแล้วนะครับ สำหรับคนมีคู่นะ คนโสดก็ต้องบอกว่า เอ่อ การที่คุณจะเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาเนาะ มันมีคนที่บางทีเขายังรักอิสระอยู่ คุณก็ไม่ต้องรีบครับ ถ้าเกิดไม่ใช่ก็เขา เขาก็จะไปของเขาเอง หรือบางทีการปรับตัวที่บางทีเขาไม่ได้ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณอยากจะเลือกคนแบบไหนเข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเขาไม่สามารถปรับตัวหรือทำตามที่เงื่อนไขตามที่คุณบอกก็อาจจะบายบายสำหรับคน คน คนโสดนะครับ อืม Catch your breath นะครับ อย่างแรกเนาะ ถ้ามีความรู้สึกว่าในบางคู่โดก็ต้องโดต้องบอกตรงๆว่ามันมีในเรื่องของการไม่ไปต่อ อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะ มันมีในเรื่องของการไม่ไปต่อจริงๆ ซึ่งโดมีความรู้สึกว่าถ้าจะไปต่อไม่ไปต่ออย่างไรก็ตามเนี่ย สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำให้ได้คือ คุณจะต้องมั่นใจในตัวเองก่อนว่าเลือกแล้ว เลือกแล้วว่าถ้า ถ้าเลือกแล้วว่าจะไม่ไปต่อ ผลลัพธ์ที่ตามมาเป็นยังไง ประเมินก่อนเลยนะ คิดก่อนเลยนะ บางคนมันมีในเรื่องของพันธะหรือภาระอะไรบางอย่างที่มันไปร่วมกัน ช่วงต้นเดือน ถ้าคุณไม่เฟิร์ส หรือมันไม่มีความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามาแล้วคุณจับมือกันแน่นพอโดมีความรู้สึกว่าปัญหาแบบเนี้ยจะไม่เกิด อืม แล้วเหมือนมันการพูดคุยการปรับตัวอะไรเงี้ยมันน่าจะดีขึ้นตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นเดือนละ อืม แต่ถ้าปล่อยปล่อยมาจนถึงกลางเดือน กลางเดือนแล้วไม่คุย ปลายเดือนเนี่ยก็ต้อง ก็ต้องพูดกันแล้วล่ะครับว่าจะเอายังไง จะไปต่อหรือไม่ไปต่อ แล้ว เอ่ออาจจะต้องพูดคุยกันเรื่องผลลัพธ์ ที่มันเกิดขึ้นว่า เอ้ย ถ้าฉันไม่ไปต่อคุณ คุณโอเคไหม หรือถ้าฉัน ฉันยังอยากไปต่อกับคุณนะ แต่คุณไม่โอเคตรงไหน คุณต้องพูดกับเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ยืนให้มั่นนะครับ ไม่ได้บอกให้มีอีโก้ใส่กันนะ ไม่ใช่ แต่กำลังบอกว่าให้มีเหตุผลซึ่งกันและกันว่า เออ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ทำไมความสัมพันธ์มันถึงยืดเยื้อมาได้ขนาดนี้นะครับ คนโสดเนี่ยมันเหมือนกับว่า ไม่ว่าคุณจะ เอ่อ อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้หรือไม่พัฒนานะ สิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณทำคือเป็นตัวของตัวเองนะครับ แล้ว อย่างน้อยก็คือให้คุณ ดึง ดึงความเป็น ดึงความเป็นตัวเองอะครับ ในเมื่อคนที่เข้ามาก็ยังไม่ ไม่ได้เป็น คนที่ถูกต้องที่สุดสำหรับคุณอะ คนที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณนะเนาะ อืม ในความสัมพันธ์ก็ต้องบอกว่าบางทีมันต้องแบบ ปล่อย ดึงปล่อย ดึงปล่อย มันเหมือนแบบ เล่นชักเกยอร์เนาะ เออ ในบางทีอะมันอาจจะต้องเหมือนเล่นชักเกยอร์ครับ ปล่อยบ้าง คือทำให้มันหลวมๆ พอดีพอดี มันไม่มีใครที่แบบอยากจะ ฉุนเฉียวอยู่ตลอดเวลา เออ ดูใช้คำนี้แล้วกัน มันไม่มีใครที่จะมาอยากฉุนเฉียวกับตัว กับคนรอบข้างหรือคนที่เข้ามาอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อยากให้หลวมๆบ้างในบางเรื่อง ไม่ต้อง perfectionist ทุกเรื่องในบางอย่าง อืม ประมาณนั้น สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ใบนี้บอกว่า บางที การหาความสงบสุขให้ตัวเอง เช่น ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ไปต่อ หยุดพักบ้างก็ได้ครับในความสัมพันธ์ หรือเบรกความสัมพันธ์ไว้ก่อน โดยที่ต้องตกลงกันให้ดีนะ ว่า ถ้าคุณจะเบรกกัน จะต้องไม่มีคนอื่นเข้ามา จะไม่ต้องเกิดเพราะเรื่องคนอื่น ต่างอยู่ในมุมของตัวเอง แต่ขอให้คิดถึงในเรื่องของกันและกัน คิดถึงในผลลัพธ์ที่ตามมา ก็เหมือนใบแรกอะครับ ให้คิด คิดถึงไว้ว่า อาจจะเป็นการทบทวนตัวเองก็ได้นะ อืม สำหรับคนมีคู่ คนโสดก็ต้องบอกว่า ช่วงนี้คุณงานหนักเนาะ คนวันอังคารอาจจะไม่ได้มีโฟกัส เวลาโฟกัสเนาะ อาจจะเป็นช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนไปแล้ว ดูเข้าใจ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการอยู่กับตัวเองมันก็ไม่ใช่เรื่องแย่อะไร นะครับ ก็อาจจะต้องทำให้ตัวเองแบบ พักผ่อนบ้างอะไรเงี้ย อืม นอนหลับบ้าง ทบทวนตัวเองอยู่กับตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ขอบคุณนะครับชาววันอังคารนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ